พูดถึงคุณศุภมาสเมื่อวานนี้ ท่านเดินทางมา แสดงความยินดีกับช่อง3 55 ปี กราบขอบพระคุณจริงๆรู้จักกับท่านตรีพึ่งมานานพอสมควรผมทำข่าวมานานเนี่ย นี่ไง ก็ได้แต่ทราบว่าเมื่อวานนี้ก็ยังแซว
ค่ะ
จริงๆนะผมลืม คุณศุภมาสเนี่ยเคยมีปรากฏการณ์น้องจำได้ไหม
จำได้ค่ะตอนที่เป็นคอนเสิร์ตของคุณปามี่
แล้วเชิญคุณศุภมาสขึ้นไป
ค่ะ
ไหนดูซิมีไหมอ่ะ
คล้ายๆเพลงจิ๊ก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 อาฮีดูเดโอมันคล้ายๆอันนี้เลยนะคะ อีกทีไหมคะ เช็ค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  ขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ น่ารักมากๆค่ะ
มันท่อนแรกอะสำคัญมันต้องท่อนแรกเลยเมื่อวานเห็นหน้าท่านผมนึกได้นะ รู้ใช่ไหมว่าผมได้ลืมอะไรไป อ่ะลองมากลับมาภาพเมื่อวานนี้ก็ได้ฝากท่านไปนะ เรื่องอุเทนถวายกับปทุมวันน่ะ
ค่ะ
กับการจะแก้ปัญหาใช่ไหม
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ค่ะรัฐมนตรีอว
นี่ไง อ่ะท่านผู้ชมนี่จะเข้าหาแต่กรรชัยนี่ ว่ากันต่อไป ไหนนักข่าวชอบปั่น เอา พอไม่ถูกใจ แล้วขึ้นไปทำไม นี่จะด่าส้มแล้วเนี่ย วิลืมตัวไม่หรอก นี่เห็นไหม
ใช่นี่ไงคุณผู้ชมฟังออก
ว่า
มีเสียงกี้ท่านรัฐมนตรีร้องกี้นะคะ
ใครก็ฟังออกน้องจะมาย้ำทำไมพี่อุตส่าห์ไม่พูดถึง
ใบกำลังลุ้นอยู่ว่าคุณผู้ชมฟังออกไหม <laughs> นี่ไงคุณผู้ชมฟังออก เมื่อวานท่านบอกท่านพูดคำนี้คนแรกเลยนะคะ ท่านบอกอ่ะ
ไหนดูอีกทีดิ ฮะ ตะเกีย เอ๊ะ เอ็งเอาเสียงนี่ไว้ แล้วภาพตอนสภาสิ เอ็งเอาเสียงนี่ไว้นะเอาเสียง แล้วบรรยากาศในสภาไม่ใช่บรรยากาศตอนประชุมอ่ะที่มีการประท้วงอ่ะหามาสักอันหนึ่งลองดูมันเข้าไหม
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ หน้าติ๊กแจ๊กติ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 ๊กแจ๊ก คล้ายๆเพลงติ๊ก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 อาฮีรูเดโอมันคล้ายๆอันนี้เลยนะคะ อีกทีไหมคะ เช็ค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 
แล้วมันได้ด้วยนะ มีอารมณ์ญี่ปุ่นด้วย อาตะกี้ที่ปามีร้องอ่ะ เอาเปิดอีกสักแป๊บหนึ่งให้พี่ได้พักสักนิดหนึ่ง อันนี้เป็นช่วงเวลาพักเปิดไปก่อน วนไปนิดหนึ่ง
เพลงอีคิวสั่งใช่ไหมคะ
อีกทีไหมคะ
ซึกิซึกิ
เช็ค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  คล้ายๆเพลงติ๊ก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 อาฮีรูเดโอมันคล้ายๆอันนี้เลยนะคะ อีกทีไหมคะ เช็ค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  ขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะเช็ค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  คล้ายๆเพลงติ๊ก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 อาฮีรูเดโอมันคล้ายๆอันนี้เลยนะคะ อีกทีไหมคะ เช็ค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  เช็ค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  คล้ายๆเพลงติ๊ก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 อาฮีรูเดโอมันคล้ายๆอันนี้เลยนะคะ อีกทีไหมคะ เช็ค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 
พอละ ผมไปเข้าห้องน้ำเข้ามาแล้ว พอสมควรที่เป็นช่วงเบรก ท่านผู้ชมอาจจะเปิดต่อแล้วอันนี้ก็ได้นะ
คล้ายๆเพลงติ๊ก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 อาฮีรูเดโอมันคล้ายๆอันนี้เลยนะคะ อีกทีไหมคะ เช็ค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 
เอา พอ เอาไปจับที่ท่านประธานท่านไม่ได้เกี่ยวนะ แม้อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์วันแรกว่าท่านประธานเนี่ยเป็นคนท้วงมากที่สุดเลย ในวันแรกอ่ะเพราะท่านป้องกันไม่ให้เกิดเหตุประท้วงไง
ยังไม่มีสสสมาชิกท่านไหนทวง ท่านอยากให้ราบรื่นท่านก็เลยคอยตัดเป็นระยะระยะเองค่ะ
อาจจะนี่หลายท่านบอกพอแล้วปวดท้องเป็นอะไรฟังเพลงนี้ปวดท้องเหรอนี่ปามี่นะเพลงอะไรนะ
เพลง TikTok ค่ะ
ร้องยังไง
อยากฟังคำว่ารักช่วย
ไม่เอาตอนท่อนฮุกเลย
ติ๊ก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 ทอก
เอาภาพประกอบมาสิ
นี่ไม่เอา
น้อง
ฟังท่านรัฐมนตรีดีแล้ว
จะแม่นยำกว่านะ
ไม่แม่นเหมือนกันค่ะ
ฮะ
เราไม่ได้อยากฟังคำว่ารักช่วยตอบฉันที
ท่านผู้ชมเป็นอะไรปวดท้องน้ำตาไหลก็เป็นอะไรเนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้
ฮะ
นี่
เอาใจเย็นๆผมกลับมาต่อ
เสียงนั่นอยู่ในหัวตลอดเลยตอน
ตอนที่เปิดภาพน้องไบร์ทเป็นอะไรหัวเราะไม่หยุดเลยเป็นอะไร
ร้องถูกคีย์ไม่ได้เลย
หายใจจะทันไหมนั่นน่ะ
คุณผู้ชมก็หัวเราะอ่ะด้วยเหตุผลเดียวกัน
น้องก็ต้องรู้อยู่แล้วเมื่อวานนี้พี่เป็นคนทักท่านศุภมาสใช่ไหม
ค่ะ
ว่านี่ผมไม่ได้หยิบเอาคลิปของท่านมานะ
แล้วท่านก็เลยบอกว่า
คนแรก
เพิ่งร้องคนแรกเลยค่ะ
ท่านรัฐมนตรีพึ่งไง
ท่านชื่อเล่นชื่อพึ่งค่ะท่านรัฐมนตรีพึ่ง
อ่ะ ท่านผู้ชม
ค่ะ